3 วันวิปริต 2566 โหรเตือน ระวังอิทธิพล ดาวมฤตยู สร้างความวินาศให้กับบ้านเมือง นอสตราดามุสเมืองไทย หรืออาจารย์โสรจักรนวลอยู่ เปิดคำทำนายดวงเมือง ปี 2566 จะมีวันสำคัญใหญ่ในทางโหราศาสตร์ มีดวงดาวโยกย้าย ใหญ่อย่างดาวศุกร์ดาวเสาร์และดาวราหู ต้องบอกว่าดาวสามดวงนี้ เมื่อเข้าไปสถิตในราศีจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ ดาวใหญ่ย้ายอิทธิพลมาจากดาวมฤตยู ดาวมฤตยูในที่นี้จะหมายถึง ภาพรวมการเมือง ปี 2565 ถึง 2566 จะยังยุ่งเหยิงอยู่ ดูค่อนข้างมีหลายเรื่อง เริ่มตั้งแต่ต้นปีมาเลย มีดาวย้ายใหญ่หลายดวง อาจารย์ขอย้อนไปถึงปี 2565 ตอนต้นปี ดาวมฤตยูย้ายออกจากลัคนาเมืองราศีเมษเข้าไปพฤษภตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม และจะถอยหลังกลับมาในช่วงต้นเดือนธันวาคม 2565 อีกครั้ง และจะอยู่ตรงนี้ไปอีกถึงช่วงต้นปี 2566 แล้วจะย้ายออกอย่างถาวร และการถอยหลังครั้งนี้จะส่งผลตั้งแต่ปลายปี 65 เช่นการขัดแย้งวุ่นวาย เห็นการขัดแย้งอย่างมากมาย และการโจมตีซึ่งกันและกัน และช่วงที่เห็นเยอะมากที่สุด อันนี้เป็นอิทธิพลของดาวมฤตยูโดยตรง ในปี 2566 ที่ต้องระวัง วันที่ 25 มกราคม 2566 ดาวศุกร์ที่จะเข้าราศีกุมในวันที่ 25 มกราคม 2566 ส่งผลทุกด้านทางโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องการเมืองจะเริ่มต้นความขัดแย้ง วันที่ 1 มีนาคม 2500 ดาวเสาร์ย้ายวันที่ 1 มีนาคม 2566 อันนี้สำคัญ เพราะดาวเสาร์หมายถึงบุคคลที่มีอำนาจ อาจเป็นนักการเมือง หรือคนมีเครื่องแบบ น่าจะมีการเคลื่อนไหว อาจจะเกิดความเห็นขัดแย้งกัน ควรจะมาพูดคุยกัน วันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวราหูย้ายมาอยู่ในภพวินาศของบ้านเมือง น่าจะเกิดความผิดปกติ ระวังเกี่ยวกับสถานการณ์การเมือง น่าจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์หนักได้ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของบ้านเมือง จะเรียกว่าเป็นตุลาอาถรรพ์ มีการนองเลือด และมีการเปลี่ยนแปลงได้ ผ่าดวงเมือง 2566 นอสตราดามุสเมืองไทย ได้นายกนักธุรกิจ เจอโรคใหม่ร้ายกว่าโควิด ออกมาผ่าดวงเมืองทีไร สร้างความสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นทุกที เพราะนอกจากจะถนัดการพยากรณ์อนาคตจนได้ฉายา นอสตราดามุสเมืองไทยแล้ว อาจารย์โหรโสรจารย์นวลอยู่ ก็ยังขึ้นชื่อว่า เป็นนักทำนายเรื่องร้ายที่แม่นเหลือเชื่ออย่างน่าขนลุก ก่อนหน้านี้โหรดัง ได้ทำนายดวงเมืองปี 65 ปีเสือไฟ ไว้สุดสะพรึงว่า โควิดจะระบาดหนัก ค้นพบการรักษาแต่ไม่ทันท่วงที ภาวะเศรษฐกิจคนจนยิ่งจนลง โอกาสฟื้นตัวแทบไม่เห็น พร้อมแนะนำให้จับตาสถานการณ์โลก แถบรัสเซีย และอเมริกา จะเป็นสงครามใช้อาวุธที่มีอยู่ข่มขู่กันตลอดเวลา ทำให้หลายๆประเทศแย่ไปด้วย โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ ล่าสุดวันนี้นอสตราดามุสเมืองไทย อาจารย์ได้ผ่าดวงปี 2566 เตือนอย่าประมาทโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่กำลังคืบคลาน โดยจะติดต่อจากคนสู่คน เสียชีวิตเร็วสุดใน1วัน สำหรับดวงการเมืองปีเถาะ ดาวย้ายหลายดวง ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเมืองยุ่งเหยิงวุ่นวาย มีโอกาสได้นายกใหม่เป็นนักธุรกิจ อาจารย์ทำนายว่า ปี 2566 น่าจะมี อาจจะเกิดการเลือกตั้ง หรืออาจจะมีกลไกอื่นๆ ที่ทำให้เรามีนายกคนใหม่ก็เป็นได้ ถ้ามีก็จะเป็นผู้ชาย วัยช่วงอายุ 50-60 ปี ไม่น่าจะเป็นนักการเมืองมาก่อนเลย อาจารย์เคยทำนายในปีที่ผ่านมาว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยจะเป็นนักธุรกิจ ก็ยังยืนยันว่าเป็นความเป็นไปได้ และหากได้ขึ้นมาเป็นนายก จะดำรงตำแหน่งเกิน1 ปี ผู้นำคนใหม่จะนำพาประเทศไทย ไปในทางที่ดีขึ้น หรือเลวร้ายลง อาจารย์ทำนายเลยว่าจะดีขึ้นในอีก2 ปีข้างหน้า ผู้นำคนใหม่จะเข้ามาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้น หลังจากนั้นก็จะมีการเลือกตั้ง และประเทศไทยก็จะกลับมาเป็นเสือตัวที่5อีกครั้ง ภาพรวมของการเมืองปี 2565 ถึง 2566 อาจารย์บอกว่าก็น่าจะยุ่งเหยิงอยู่ ดูค่อนข้างมีหลายเรื่อง เริ่มตั้งแต่ต้นปีมีดาวย้ายใหญ่หลายดวง และอาจารย์ขอย้อนไปตั้งแต่ปี 65 อยู่ย้ายออกจากลัคนาเมืองราศีเมษ ออกไปเข้าพฤษภตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม และจะถอยหลังกลับมาในช่วงต้นเดือนธันวาคมในปี 65 อีกครั้ง และจะอยู่ตรงนี้ไปอีกถึงช่วงต้นปี 2566 แล้วจะย้ายออกมา การถอยหลังของดาวมฤตยูครั้งนี้ จะส่งผลตั้งแต่ปลายปี 2565 เช่นการขัดแย้งวุ่นวาย จะเห็นความขัดแย้งเยอะ การโจมตีซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นอิทธิพลของดาวมฤตยู การเปลี่ยนแปลงของดาวดวงไหน น่าจับตามองอีก ดาวศุกร์ที่จะเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 25 มกราคม ปี 2566 ส่งผลทุกด้าน ทางด้านโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องการเมือง จะเริ่มต้นความขัดแย้ง ขณะที่ดาวเสาร์ย้ายวันที่ 1 มีนาคม 2566 อันนี้สำคัญ เพราะดาวเสาร์หมายถึงบุคคลที่มีอำนาจ อาจเป็นนักการเมือง คนในเครื่องแบบ น่าจะมีการเคลื่อนไหว อาจจะเห็นความขัดแย้งกัน แนะนำว่าควรจะมาคุยกัน ส่วนในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวราหูย้ายมาอยู่ในภพวินาศของบ้านเมือง น่าจะเกิดความผิดปกติ ระวังเกี่ยวกับสถานการณ์การเมือง น่าจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นเหตุการณ์หนักได้ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของบ้านเมือง ก็จะเรียกว่าตุลาอาถรรพ์ก็ได้ อาจมีการนองเลือดและมีการเปลี่ยนแปลง และเมื่อถามถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในปี 2566 อาจารย์เอ่ยเลยไม่ควรประมาท เพราะเห็นว่าสถานการณ์เบาลงไปแล้ว จะกลับมาใหม่เป็นสายพันธุ์ใหม่ อาการจะแตกต่างออกไปช่วงปลายปี 2565 ก็จะกลับมาในลักษณะที่เกิดจากในต่างประเทศก่อนเข้ามาในไทย และเริ่มระบาดในประเทศเราประมาณช่วงกุมภาและมีนาคม น่าจะมาจากอากาศมากกว่าการติดต่อผ่านบุคคลต่อบุคคล และอาจารย์เคยทำนายไว้ว่าโควิดจะกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ คนจะติดภายใน1 วันแล้วเสียชีวิต ซึ่งสายพันธุ์ใหม่ที่ว่านี้ก็คิดว่าเป็นไปได้ แต่เป็นบางคนที่ร่างกายไม่แข็งแรง แต่มันเป็นเชื้อที่เราเคยเจอเคยพบมา ก็สามารถหาทางแก้ไขมาตลอด เราอาจจะรอดพ้นตรงนี้ได้ง่าย และเมื่อถามถึงว่า เมื่อไรโควิดจะหมดไปจริงๆ อาจารย์โสรจัดต้อง3 ปีหลังจากนี้ ปี 2569 โควิดจะหมดไป และจะไม่มีการกลายพันธุ์อีกต่อไป แต่ข่าวร้ายคือเราจะมีโรคใหม่มาทำให้ทั่วโลกตกใจ เป็นเชื้อโรคที่ผสมกันระหว่างคนกับสัตว์ เป็นโรคร้ายแรงที่มีผลต่อชีวิตได้ทันที เป็นบางคนนะครับ ที่ร่างกายไม่แข็งแรงเป็นเชื้อไวรัส และบางส่วนเป็นโรคโบราณที่เกิดจากสัตว์ ตามดวง โรคเหล่านี้จะกลับมารุนแรง จะเกิดขึ้นก่อนที่โควิดจะหมด ช่วงเวลาเชื่อมกันอยู่ การสูญเสียก็จะมากในช่วงแรกๆ แต่ก็เหมือนโควิดแหละครับ ถ้ามีวัคซีนยารักษาก็ช่วยได้ และทั้งนี้จะเป็นอิทธิพลจากดาวพฤหัส โคจรเปลี่ยนตำแหน่งในแต่ละปี โดยดูจากปี 69 ดาวพฤหัสย้ายไปเจอดาวที่ร้ายๆทางนั้น โดยเฉพาะปี 2570 จะน่ากลัวมาก ประเทศไทยเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน สถานการณ์คล้ายโควิด เพียงแต่เปลี่ยนชื่อของโรคใหม่ โดยแพร่กระจายจากการสัมผัสคล้ายโควิดช่วงแรกๆ เราติเพื่อก่อชี้แนวทาง ว่ามันอาจจะเกิด ซึ่งถ้าเกิดเราก็หาวิธีป้องกันได้ และถ้าป้องกันไม่ได้จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 50% ตามดวง แต่ถ้าเรารู้ก่อนและป้องกัน จะผ่อนหนักเป็นเบา จะมีผู้ติดเชื้อไม่ถึง 10% กระต่ายเป็นสัตว์ขี้ตกใจ ต้องระวังภัยธรรมชาติอะไรเป็นพิเศษ ภัยธรรมชาติน่าจะรุนแรงกว่าปีก่อนๆ อันนี้กล่าวรวมทั่วโลกและประเทศไทย มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิ แต่ไม่ใช่ว่าเกิดในช่วงเดียวกัน ปีหน้าจะมีสึนามิเกิดในอ่าวไทย ก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่เกิดก็ไม่ใช่ขนาดใหญ่ แต่ทำให้เราตกใจ ปี 2566 จะเกิดหลายเหตุการณ์ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา ถ้าแผ่นดินไหวทางก็ควรระวัง กรุงเทพก็ควรระวัง อาจารย์เคยทำนายไว้ว่า จะมีตึกรวมบ้านช่องล้มทลายลงมา ในช่วงก่อน 7 ตุลาคม 2566 เหตุการณ์น้ำท่วมปีหน้าก็เกิดขึ้น เกิดจากภัยพิบัติเป็นพายุที่พัดมาจากต่างประเทศเยอะ เป็นเพราะโรคมันเริ่มเปลี่ยนไป กรุงเทพจะมีน้ำท่วมด้วย มันน่าจะเกิดอีกครั้งแบบในปี 54 เป็นน้ำท่วมที่มาจากภัยพิบัติ ไม่ใช่น้ำการเมือง ไฟไหม้ก็น่าจะมี ไฟป่าก็มากในช่วงภาคเหนือ มาตั้งแต่ต้นปีเลย ฝุ่น PM 2.5 ก็จะกลับมา และเป็นต้นกำเนิดของโรคภัย เช่นโรคปอด มันจะหนักมากตามดวง ถ้าเราจะมีข่าวดีเรื่องการกีฬาอยู่หลายช่วง เป็นข่าวดีที่เราไม่เคยมี ได้มาหมดเลยฟุตบอลปีหน้าจะดีขึ้น มีโอกาสไปบอลโลกในอนาคต ดาราดังจะมีข่าวดีเรื่องแต่งงานไม่รู้ว่าใคร แต่มีโอกาสประกาศข่าวดี ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีให้คนแช่มชื่นหัวใจ และนอกจากนี้ยังย้ำเหมือนเดิมทุกครั้ง เรื่องคำทำนายที่อาจจะดูแรง มันคือการพยากรณ์จะดูรุนแรงมาก แต่ควรฟังไว้ เพื่อที่เราจะได้ระวังตัว เลี่ยงอะไรบางอย่างจะช่วยได้ หรือเราก็ทำบุญของเราไป หมั่นสวดมนต์ บริจาคทาน ทำบุญ ตั้งสมาธิ หรือบริจาคโลหิต อันนี้เป็นบุญใหญ่ค่ะ